วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านสามสวนกลาง ตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ นางอรุณรัตน์ชิงชนะ ผู้ตรวจราชการกรม ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีส่งมอบ และให้โอวาทแก่พัฒนากรรุ่นใหม่ พัฒนากรก่อนประจำการ รุ่นที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เพื่อเข้ารับการฝึกภาคสนาม ในพื้นที่ สิบสาม อำเภอของจังหวัดชัยภูมิ กิจกรรมในช่วงเช้าเริ่มต้นด้วยการรวมพลังของพัฒนากร ร่วมกันเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และยืนสงบนิ่ง เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของผู้ที่อุทิศตนเพื่อสังคม
ข้อหนึ่ง จะยึดมั่นในระเบียบวินัย ข้อสอง จะทำงานให้เป็นระบบ ข้อสาม จะตั้งมั่นในคุณธรรม
จากนั้นทุกคนได้ร่วมร้องเพลงมาร์ชพัฒนาชุมชน และเพลงจำขึ้นใจ เพื่อปลุกขวัญและกำลังใจก่อนออกปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จริง ภายหลังพิธี ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ยังได้ลงพื้นที่ติดตามและให้กำลังใจพัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ด้วยตนเอง ณ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแก้งคร้อ